เนี่ยเรียกตัวกลับมาดิ บอกมาเลยใครขู่มันจะใหญ่แค่ไหนผมจะจับลงโทษให้หมดอ่ะ เพราะผมเป็นคนสั่งให้จับ
เทียสี่ดีขึ้น ข้ามวันข้ามคืนนะสิ่งเหล่านี้คงเป็นคำตอบชัดเจนฮะทั้งหมดมีเหตุผลนะครับเหตุการณ์เสี่ยโจ้ที่ยาวมาจับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับที่อ้างสถาบันเนี่ยไปหลายคดีหลายคนนะครับบางคนฆ่าตัวตายจำได้ไหมฮะถ้าใครจำได้บางคนฆ่าตัวตายเองเลยนะครับจากเหตุการณ์ลักษณะเรื่องของเสี่ยโจ้เนี่ย ยาว ไปในหลายคดีติดคุกติดตารางถูกถอดยศถอดเครื่องราช พลโทมนัสก็เช่นกันฮะ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความมั่นคงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ใช่เป็นเรื่องของส่วนตัวไม่ใช่เป็นเรื่องของความขัดแย้งของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นเรื่องของคนทั้ง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้อง นะครับกับการค้ามนุษย์โดยเฉพาะเรื่องของมุสลิมโรฮิงญาที่มีการนำมาจากประเทศพม่า เข้ามาอยู่ยังประเทศไทยนะครับเอาไปฝังตัวอยู่ที่แถวหาดใหญ่หรือแถวสงขลา นะครับเพื่อให้เกิดการแพร่พันธุ์แล้วก็มีการค้ามนุษย์เกิดขึ้น ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ฮะเรื่องนี้ถูกนำไปพูดถึงในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเลยมาแล้วฮะเจ็ดปีนะครับแต่ปรากฏว่าโรมนำไปพูดในสภาผู้แทนราษฎรอีกครั้งหนึ่งปลุกกระแสว่าความจริงเป็นอย่างไรกันแน่สำหรับเบื้องลึกในเรื่องนี้
ของชาวโรฮิงญา คือชาติพันธุ์ที่ถูกกดขี่ในประเทศเมียนมาที่ต้องการอพยพไปประเทศมาเลเซียและต้องใช้เส้นทางผ่านประเทศไทย นั่นจึงเป็นที่มาของขบวนการที่หากินกับชีวิตและเลือดเนื้อของคน การเรียกเก็บเงินจากชาวโรฮิงญาหัวละหลายหมื่นจับยัดใส่เรือประมงที่ดัดแปลงไว้ ขนคนแล่นเข้าน้ำน้ำไทยพอขึ้นฝั่งมาก็เอามาขังไว้ที่ค่ายลับกลางป่าเขา บางคนเป็นผู้หญิงก็ถูกข่มขืนสามีต้องทนดูภรรยาถูกกระทำพ่อต้องทนดูลูกถูกชำเราแต่ละคนถูกซ้อมทรมานเปิดโทรศัพท์แล้วเฆี่ยนตีให้ญาติที่อยู่ปลายทางฟังจะได้หาเงินเอามาจ่ายค่าไถ่ถ้าไม่มีจ่ายให้ก็ปล่อยทิ้งไว้ในคอกให้อดอดอยากอยากจะป่วยจะตายก็ไม่เป็นไรไม่ต้องสน
กันเองคุณไม่สนใจบ้างเหรอ เฮ้ยชีวิตมนุษย์เนี่ยมันพูดจริงๆนะเฮ้ยเรามีค่ามากกว่า ไอ้สัตว์ตรงนั้นอีกนะแต่ปรากฏว่าคนไทยให้ความสำคัญกับสัตว์มากกว่าคน เหมือนอย่างที่ผมไปเจอมาเนี่ยเขาขังคนเนี่ยโอ้โหยิ่งกว่าสัตว์อีก เขาวิธีการทำเนี่ยขนคน ลงมาในเรือเนี่ยครับ สี่ห้าร้อยคนเนี่ยให้กินข้าวแค่คนละสองกำมือพริกคนละสองเม็ด น้ำนิดเดียวใครขอเนี่ยถูกทุบตีใครตายก็จับโยนลงทะเลไปเนี่ยนี่คือความอำมหิตของกระบวนการเหล่านี้ แล้วใครอ่ะพลโทมนัสคงแป้นนายทหารแห่งกองทัพบก ยศสูงถึงเป็นพลโทนะครับ แล้วก็เติบโตมาตั้งแต่เนี้ยเป็นเวลานานนะครับทำแบบเนี้ย แล้วพิสูจน์ได้เห็นเลยว่านี่คือกระบวนการของเขา แล้วถึงได้ขัด ขวางทุกอย่าง ไม่ใยดีไม่สนใจใยดีแต่ทีมงานสอบสวนทั้งหมด คำว่าใจดำอำมหิต ผมว่ายังน้อยไปนะครับบางทียกกำลังสองมันยังน้อยไป นะครับ ผมไม่ใช่เข้าข้างคุณ รังสิมันต์โรมแต่เนี่ยประสบการณ์จากการทำงานอันแท้จริงได้เห็นความอำมหิตผมจึงมีความแน่วแน่ว่าจะต้องทลายขบวนการนี้ให้ได้ ทำลายของความอำมหิต ที่ปล่อยรังสีออกมาทำลายล้างประเทศไทยเราด้วยเอามาให้ได้ ไม่ว่าผมจะโดนกดดันขนาดไหน นะครับน้อยไปที่จะกล่าวเช่นนั้นแล้วคำเหล่านี้ไม่ใช่คำหยาบคายใดทั้งสิ้นเลยเป็นคำไทยๆที่เราพูดกันทั่วๆไป
กลับมามาบอกให้มาแจ้งความที่จะจับให้ใครไปขู่ขู่จริงหรือเปล่า เออ ว่าทำไมต้องไปพูดอย่างนั้นน่ะมัน จะผิดจะถูกผมไม่รู้ต้องตรวจสอบก่อนแต่ประเด็นของผมก็คือมีความรักชาติเหลือไหมเกิดมาบนแผ่นดินเนี้ย ทำตัวเป็นอีกคนบางประเภทไปได้ ผมไม่ได้เป็นศัตรูอะไรเขาเลยอะ มันทางตำรวจเขาก็ตรวจสอบกันอยู่อะไรกันอยู่เนี่ยเรียกตัวกลับมาดิ บอกมาเลยใครขู่มันจะใหญ่แค่ไหนผมจะจับลงโทษให้หมดอะ เพราะผมเป็นคนสั่งให้จับ แต่ถ้าผมสั่งใครจับใครทำงานแล้วไอ้คนนั้นมันต้องโตทันทีผมไม่ให้ เพราะก่อนหน้านั้นทุกคนไม่ได้ทำ ใช่ไหมแล้ว ใช่ไหมไม่รู้ มันต้องมีค่ามนุษย์ไงเล่าใช่ไหมเล่า เออ ก็แค่นี้ตอบไม่ได้
คิดว่าตอนนี้พลตำรวจเอกปวีณจะส่งผลกับปัญหาเยอะไหมคะ
คนคนเดียวนะเธอก็ช่วยฉันพูดสิหรือเธอจะพูดช่วยข้างทำลายประเทศกันอยู่แล้วเนี่ย ฉันพูดให้คนทั้งประเทศไอ้คนพูดให้ตัวเองเธอเป็นเรื่องอะไรเธอจะพูดให้ใคร ถามเรื่องอื่น
ในเชิงปรากฏการณ์ นะครับหากนำมาวิเคราะห์รังสิมันต์โรมสสพรรคก้าวไกลนะได้นำเรื่องนี้มาเปิดเผยและมีการระบุว่าพลตำรวจตรีปวีณ นะครับซึ่งเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธร นะครับในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งทำการจับกุมเนี่ยสุดท้ายเนี่ยนะครับก็ต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศเจ้าตัวก็ออกมาเคลื่อนไหวบอกว่าไม่เคยอยู่ต่างประเทศนะครับพูดภาษาก็ไม่ได้ต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศเนื่องจากถูกขู่ฆ่าทำร้ายในขณะที่วันที่ สิบห้า ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้ ห้าสิบแปด ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีตอนนั้นก็อยู่ในช่วงระหว่างการรัฐประหารก็บอกว่าไกลขู่พลตำรวจตรีปวีณนะครับก็ให้มาแจ้งอย่างเป็นทางการแจ้งความดำเนินคดีเลยนะครับพลเอกประยุทธ์ยืนยันว่าเขาเองเป็นคนสั่งการให้จับกุม นะครับพลตำรวจโทพลโทธรรมนัสนะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญบงการเกี่ยวข้อง นะครับกับขบวนการที่เรียกว่า ค้ามนุษย์ในมุสลิมโรฮิงญาแต่เรื่องนี้มีเบื้องหลังที่น่าสนใจ นะครับเรื่องราว เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาผมจะมาเล่าความจริงให้ทราบว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น เรื่องของพลโทมนัสนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็เสียชีวิตในเรือนจำนะครับต่อมาทางเรือนจำนะฮะทางกรมราชทัณฑ์ออกมายืนยันว่าเสียชีวิตเพราะโรคหัวใจวายมันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในสมัยนั้นในหัวในฐานะหัวหน้าคณะรัฐประหารเนี่ย จำเป็นจะต้องมีการจัดการเรื่องนี้ นะครับอย่างเป็นทางการและพลเอกประยุทธ์พูดเต็มปากว่าเป็นคนสั่งให้ทำการจับกุมเองมันเกิดอะไรขึ้นทราบไหมฮะ จริงๆแล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จับกุมผู้ต้องหาไปกว่านับร้อยคนเลยทีเดียว นะครับ สาเหตุหลักๆเนี่ยนะครับการก่อการร้ายปัญหาหลักในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มันมาจากหนึ่งการค้ามนุษย์สองสิ่งผิดกฎหมายและสามเกี่ยวข้องกับต่างชาติรวมทั้งเรื่องของการเมืองภายในประเทศ สี่ปัจจัยหลักนะครับที่ส่งผลทำให้เกิดเหตุในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาตลอดเวลา นะครับการค้ามนุษย์ ก่อนที่เข้าสู่กระบวนการค้ามนุษย์และสิ่งผิดสิ่งของผิดกฎหมายมีการดำเนินการเรื่องของสิ่งของผิดกฎหมายคือเรื่องน้ำมันเถื่อนจึงเป็นที่มาของการจับกุม นะครับเสี่ยโจ้ นะครับซึ่งต่อมาเนี่ยนะมีการจับกุมและมีการออกหมายจับผู้ค้าน้ำมันเถื่อนและ ในระยะหลัง นะมีการจับกุมและได้โผยสาวถึงอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นะครับจนมีการออกหมายจับ นะครับจนมีการแจ้งข้อหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดโดนหมดเลย ถูกถอดยศถูกดำเนินคดีตามกฎหมายติดคุกติดตาราง นั่นคือ หลักในการแก้ไขปัญหาเรื่องของสิ่งของผิดกฎหมายต่อมา เรื่องของการค้ามนุษย์ การค้ามนุษย์คำสั่งจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีได้ออกคำสั่งให้ดำเนินการปราบปรามเรื่องการค้ามนุษย์จึงเป็นที่มา ของการจับกุมพลโทมนัส นะครับผู้ทรงคุณวุฒิของกองทัพในสมัยนั้นนะครับต่อมาก็มีการสาวผู้บงการก็มีการวิ่งเต้นนะครับจากคนรุ่นเดียวกันจากคนใกล้ชิดกันพี่น้องกันนะครับแล้วก็อ้างพลเอกประวิตรว่าจะได้รับการปล่อยตัวอ้างผบตรว่าจะอนุญาตให้มีการปล่อยตัวสุดท้ายก็ไม่มีการปล่อยตัวจนกระทั่งติดคุกนะฮะจนวินาทีสุดท้ายคือเสียชีวิตถูกถอดยศถอดเครื่องราชในที่สุดแล้วก็เสียชีวิตในเรือนจำด้วยโรคหัวใจวาย คดีนี้นะครับมานานแล้วล่ะฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนำเรื่องครึ่งหนึ่งนะมาพูดก็คือเรื่องการหนีไป นะครับของพลตำรวจตรี เขาเรียกว่าพลตำรวจตรีนะครับปวีณ ซึ่งหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย นะครับมาพูดนะครับจริงๆแล้วเรื่องนี้มีการข่มขู่จริงไหมก็ทราบว่าจริงนะครับการข่มขู่เป็นใครโดยส่วนใหญ่เป็นเพื่อนร่วมรุ่น เป็นพี่เป็นน้องแนวเรียนในร้อยเนี่ยเขาอยู่โรงเรียนในร้อยมีเพื่อนร่วมรุ่นที่รัก นะครับพลโทมนัสจึงมีการข่มขู่ปวีณก็หนีก็เข้าใจว่าปวีณเนี่ยเข้าใจว่าคนบงการคนสั่งการคือพลเอกประวิตรและ พลเอกประยุทธ์แต่ความจริงไม่ใช่ คนสั่งการให้จับเนี่ยคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้า คณะรัฐประหารในยุคสมัยนั้นเป็นคนสั่งจับเพื่ออะไรทราบไหมฮะเพื่อต้องการแก้ไขปัญหาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตั้งแต่จับเรื่องของน้ำมันเถื่อนเสียโจ้ตั้งแต่ จับ เรื่องของมุสลิมโรฮิงญาซึ่งปรากฏว่าได้รับสนับการสนับสนุนจากต่างชาติเอามุสลิมโรฮิงญาไปไว้ จากรัฐยะไข่นะ ไปไว้ที่สงขลา นะครับไว้ที่หาดใหญ่เพื่อให้แพร่พันธุ์เพราะเกี่ยวข้องกับบล็อกที่สามแหล่งน้ำมันในอ่าวไทยแล้วก็มีการค้ามนุษย์เกิดขึ้นจึงมีการดำเนินการจับกุม ผู้บงการ จนกระทั่งไปติดคุกจนกระทั่งเสียชีวิต คนที่ถูกข่มขู่พลเอกประยุทธ์พูดไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บอกว่าให้กลับมาดำเนินคดีตามกฎหมายแต่เขาไม่กลับก็ใช้วิธีการหนีเพราะกลัวเพื่อนร่วมรุ่น นะฮะหรือรุ่นพี่รุ่นน้องแนวเรียนในร้อยนะฮะของพลโทมนัสไปข่มขู่ซึ่งก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นใครนะฮะเขาก็กลัวแบบนั้นเขาก็เลยหนี เรื่องมีแค่นี้ นะครับส่วนที่เอามาพูดในสภาว่ายังมีตัวละครตัวนั้นตัวนี้ ผมฟันธงเลยนะฮะตัวละครถึงไหนยาวไปถึงนั่นเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กๆนะครับมันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ถึงขั้นคนใกล้ชิดเป็นอดีตผู้บัญชาการ ตำรวจสอบสวนกลางยังติดคุกติดตารางไง ไกลไปยุ่งเรื่องนี้คิดเอาเองแล้วกัน นะครับว่าเกี่ยวข้องอะไรด้วยโดนข้อหามาตราหนึ่งสองไม่ใช่ เฉพาะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางฮะจากนอกวังเข้าไปในวังเลยนะครับในยุคสมัยนั้นนะครับและเรื่องของพลโทมนัสเนี่ย คือที่มาของการแก้ไขปัญหาภาคใต้ นะครับส่วนพรรคการเมืองที่นำเรื่องเมื่อเจ็ดปีที่แล้วมาพูดนะครับก็มีเจตนาที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล นะครับ หวังว่าประเด็นนี้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหวังว่าประเด็นนี้จะสร้างความกระทบกระเทือนต่อรัฐบาลปลุกกระแสขึ้นมานะครับเพื่อทำการต่อต้าน แต่จนถึงขณะนี้สหรัฐอเมริกายกระดับการค้ามนุษย์ของไทยจาก tier สองเป็น tier สาม tier สี่ดีขึ้น ข้ามวันข้ามคืนนะสิ่งเหล่านี้คงเป็นคำตอบชัดเจนฮะทั้งหมดมีเหตุผลนะครับเหตุการณ์เสี่ยโจ้ที่ยาวมาจับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับที่อ้างสถาบันเนี่ยไปหลายคดีหลายคนนะครับบางคนฆ่าตัวตายจำได้ไหมฮะถ้าใครจำได้บางคนฆ่าตัวตายเองเลยนะครับจากเหตุการณ์ลักษณะเรื่องของเสี่ยโจ้เนี่ย
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทย ได้นาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมน่าสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน ชีวิต ชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดิน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดิน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มี ปวงไทยอธิปไตยของเราไทยไทยอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงไทยอธิปไตยของเราไทยไทยอย่ารุกราน